สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เฮียจิมมี่จากราษีไศลมาอีกแล้วนะครับ เที่ยวที่แล้วเอา AO9 ไป เอา 6UZ เครื่อง test ไป แล้ววันก่อนผมลงคลิป 6UZ ฮ่องกง
ครับ
มา 3 ตัว ทีแรกเฮียจะเอาหมดไม่ทันได้ 2 ตัว
ครับ
เฮียก็เลยล็อกไว้ก่อน เพราะว่ากลัวไม่ทัน
เอาเงินกลางอากาศเลย
<laughs> จองกลางอากาศ <laughs> ก็เลยเก็บไว้ให้เฮียเขา2 ตัว วันนี้เฮียเขามา test เครื่องดู ว่าเครื่องผ่านไหมถูกใจไหม ก็เดี๋ยว test ให้เฮียดูครับ
ครับเอาละ
ลองดิ แยกแยก เป็นที่อะไร
คานหน้า เต็มคานหน้าเขาเอาคานหน้าเป็นตัวไหนครับ
คานหน้ากี่น็อต
8 น็อตครับ
ทีแรกมันเป็นอะไรอ่ะ
น้ำมันเดิมเนี่ยยังไม่เต็มสูบ
อ๋อ น้ำมันไม่เต็มสูบ ก็ยังว่าตอนแรกเทสมันไม่เป็น
ทีแรกไม่เป็น
<laughs> ตกใจเลยนึกว่าอะไร
น้ำมันไม่เต็มสูบ
อ๋อ
มันไล่ออก
อันนี้มันเต็มแล้ว
ตอนนี้จะไม่มีมัน
ถ้าลองดับแล้วก็ลองขึ้นใหม่อีกที ถ้ามันเต็มแล้ว
ไป เนี่ย ไปเอากล่องมา
มันกล่องไม่เสถียร
เปลี่ยนกล่องเนาะ
กล่องดูเบอร์มันมีสองกล่องเอามาทั้งสองเบอร์เลยนะ อ๋อ
โชว์
นี่
โอเค ลองอีกตัวนึงเลย
เอาไป
เดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งย้าย
ตัวที่สอง test ให้เฮียดูเลย
ไม่เร่งล้อผ่านยุ
<laughs> รู้เลยใช่ไหม <laughs> เร่งสักทีเร่งสักที
เร่งมันก็ได้ลมหมดมันก็จะขึ้นง่าย
ก็ประมาณนั้นนะครับถ้าถอดสายไว้
ใช่ ประมาณก็สายไว้
ก็
แล้วพรุ่งนี้ผมจะมา เคลียร์บิลตัวนี้
ได้ครับได้
แล้วก็ผมจะมาดูอย่างอื่นด้วย แล้วก็ผมขอไกด์สักคนหนึ่งนะพรุ่งนี้
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้ก้าวก็ได้
<laughs> ไกด์พา ครับ
พาเฮียเขาดูว่าเฮียเอาอะไรบ้าง
โอ้ผมมีรายการในสมุดมาอยู่ที่ว่าจะมาดูครับผมแล้วก็มีเปลี่ยนใบพัดวันนั้น
อ่า อ่า อืม
เขาหยิบใบพัด AO9 ให้
ได้ได้
ไม่ใช่ 6U
<laughs> ได้ได้
ครับ